ทำไมทุกคนดูมีผลิตภัณฑ์อยู่ในมือเยอะแยะไปหมดเลยอะ
ปลาทูปลาทูปลาทูอันนี้
โฟกัสโฟกัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจก
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ย่ากินปลาทูอยู่รู้ไหม
ไม่ใช่
ปลาทูไบต์
ปะทูไบต์
ใช่ปลาทูไบต์ทำจากก้างปลา
หรอ
คุณนี่ปลาทูเหรอ
ปกติกินก้างปลาเปล่าๆ
คือเขาเอาไปใช้นวัตกรรมแล้วทำให้เศษพวกเศษก้างปลามาไปทำ
ก้างปลาหัวปลาที่ทิ้งจากการไปทำลูกชิ้นเอาเนื้อไปทำลูกชิ้นเอาก้าง
ส่วน
มีประโยชน์
ปลามาทำ
ขอบูมอ่ะบูมขออนุญาตกินเห็ดก่อนนะ
กินเห็ดดีแล้ว
ฮะเห็ด เห็ดที่เป็น energy bar
คือมันเป็นนวัตกรรมอาหารต่างๆ ที่เขา
ใช
ถูกต้อง
พัฒนาขึ้นมาส่วน
่
ค่ะ
คุณแม่มีอะไรคะ
หมึกกรุบ
อ่า
ปลาหมึกกรอบซอสเผ็ดเกาหลีที่ตอนนี้เขาฮิตมากนะคะเขามีปีกปลาหมึกนะเขาบอกว่าปีกปลาหมึกเหลือทิ้งเนี่ยก็จะมาทำอะไรแบบนี้เพื่อเอากลับมาใช้ได้
เป็น snack ซึ่งกิจกรรมทั้งหมด
หมึกกรุบ
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นี้นะคะผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ
เฮ้ยอร่อย
เหล่านี้นะคะ เป็นกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจาก superfood ค่ะของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าวันนี้มีอะไรที่ว้าวมากๆ
แต่ก่อนจะไปว้าวอันนี้ก็ว้าวเหมือนกันเป็นติ่มซำค่ะ
แม่ไปกินหนักๆก่อน
แล้วก็สารพัดเมนูแถวนนทบุรีค่ะ
ค่ะแถวบ้านย่า
ร้านนี้เนี่ยนะคะ มีติ่มซำให้เลือกมากกว่า สี่สิบ เมนู ชื่อร้านว่าร้านในหัวติ่มซำอาหารเช้าบางใหญ่ค่ะ
คำว่าในหัวเนี่ยก็คือจะได้นึกถึงภาคใต้ค่ะ ก็คือของเราเนี่ยจะมาจากพังงาค่ะ อาจจะเป็นพังงามิกกับภูเก็ตค่ะ จะมีติ่มซำอาหารเช้าค่ะ แล้วก็ปากุเตมีซั่วภูเก็ต ก็จะมีให้เลือกมากกว่า สี่สิบ รายการ
ร้านติ่มซำและอาหารเช้าฉบับใต้แท้ๆต้นตำรับมาจากภูเก็ตและพังงา มีเมนูให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะติ่มซำที่มีให้เลือกทั้งหมด
อืม อุ้ยทำดี
สี่สิบ เมนูซาลาเปาก็มีขนมจีบก็มีเมนูติ่มซำแนะนำให้ทานคู่กับน้ำจิ้มส้มหรือส้มเจืองนั่นเองนะคะ
ชอบที่แบบร้อนๆด้วยอ่ะ
รสชาติจะออกหวานๆเผ็ดๆทานกับติ่มซำแล้วก็โอ้โห
โอ
เข้ากัน้ดี
อุ้ย
ใครชอบจิ๊กโฉทางร้านก็มีถุงทองรวมทองเปาะเปี๊ยะกุ้งทอดเผือกทอดขนมปังหน้าหมูซาลาเปาลาวาหมั่นโถนมข้นโอ้ย
อุ้ยเยอะมากอ่ะ
เยอะเหลือเกิน สี่สิบ เมนูนะคะ อยากกินอาหารเช้าด้วยที่นี่เขาก็มีให้ เนี่ยคุณดูซาลาเปาลาวาเขาสิ เยิ้มแบบนี้และอันนี้คือหมั่นโถทอดแม่อาหารเช้าที่จะมีบะกุเต
น่ากินอ่ะ ชอบ
มีหมี่ซั่วภูเก็ต
เฮ้ย
มีก๋วยจับยวนแม่
โอ้น่า
ร้านอยู่ตรงปากซอยแก้วอิน สิบสี่ บางใหญ่นนทบุรี
อันนี้อันนี้ดูดีมากเลยไอไอหมู
เปิดทุกวันเจ็ดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะ
น่ากิน บากุเต ไปเจ๊จูนเลยท่าอิฐไซม้านนทบุรีเหมือนกันที่เนี่ยเครื่องแน่นเขาบอกชามเดียวไม่พอไปกันค่ะเจ๊จูนก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
โอ้โห น่ากิน
ของเรานะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เป็นเมนูหมูค่ะ ไฮไลท์ของเราอะค่ะ ก็คือในทุกชามอะค่ะ เราจะมีใส่ของทอด ก็คือเกี๊ยวทอด กากเจียวเผือกทอด ที่เราทำใหม่ขึ้นมาทุกวันเลยค่ะ
ไหนสิย่า
เปิดมาปีหนึ่งละนะรสชาติของก๋วยเตี๋ยวของเขากลมกล่อมน้ำซุปนี่ดีมากต้มยำของเขารสจัดจ้านคู่กับเครื่องเคียงสุดพิเศษที่ทำสดใหม่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเผือกทอด
อ่าฮะ
กากหมูเจียวหอมกรุ่น
ฮันแน
อ่าฮะ
ก๋วยเตี๋ยวขอ่งทางร้านนี่เขาจะใส่เครื่องแน่นมากเลยทั้งหมูสับหมูเด้งลูกชิ้นไข่มะตูมเกี๊ยวทอดเมนูแนะนำที่ไม่ควรพลาดคือบะหมี่หมูเด้งยักษ์ต้มยำเส้นเล็กหมูสับไข่มะตูมต้มยำนะคะลิ้มรสความกลิมกล่อมของหมูสับ
อุ้ยน่ากินมาก โอ้ดูด อุ้ยหมูชิ้นใหญ่มากอ่ะ
พร้อมไข่มะตูมนุ่มๆใส่กากหมูเจียวกรอบลงไป
โอ้ย
ใส่เผือกทอดลงไปแล้วก็ใส่หมูทอดรสเลิศลงไปอีกนี่นะ
อ่า
โอ้ย
ร้านปิดวันพุธเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะอยู่ซอยท่าอิฐไซม้าโครงการศรีวลีแปดสิบแปดนนทบุรีค่ะ
และหลังจากที่สองที่ที่ผ่านมาอยู่นนทบุรีตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยคือเวลาไม่มีคนให้กอดอะไปที่นี่ก็ได้เหมือนกับแบบมีอ้อมกอดของแบบ
ใช่ เหรอ เหรอ
ขอถามอย่างเดียวที่นี่มีบูมไหม
ไม่มี
โอเคไป ไปกันเลยที่ Corner Bear Cafe ค่ะ
เราอยากให้แบบที่นี่มันมีความ อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านเวลาลูกค้าเข้ามาทานก็อยากให้แบบเหมือนมาทานบ้านเพื่อนข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำปลากับข้าวหมูสามชั้นทอดคั่วพริกเกลือครับเวลาลูกค้ามาก็ต้องสั่งทุกรอบกับข้าวเป็นรสฝีมือของคุณแม่
เอ้ย
อบอุ่นเหมือนอ้อมกอดหมีเพิ่งเปิดได้สองเดือนนะคะบรรยากาศมีความแบบ homey homey อาหารคาวก็เป็นสูตรพิเศษจากคุณแม่ของคุณไบรท์นั่นเองนะคะเจ้าของร้านเขาบอกว่าคุณแม่ลงมือทำเองทั้งหมดค่ะ
เนาะ แม่น่ารัก
เมนูแนะนำนะคะข้าวหมูสามชั้นทอดคั่วพริกเกลือคุณหอมกรุ่นด้วยพริกเกลือข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำปลาหมูนุ่มรสชาติกลมกล่อมข้าวหน้าไก่ทอดแกงเขียวหวานไก่กรอบเนี่ยนะคะเข้ากับน้ำแกงดี
แกงเขียวหวานราด
นักเก็ตเฟรนช์ฟรายต้อง
มาก แล้วก็ยังมีของกินเล่นนักเก็ตนะคะ fish and chips นะคะเฟรนช์ฟรายส์นะคะของหวานก็จะมีพวกบานอฟฟี่ชีสเค้กหน้าไหม้ coffee cake นะคะ triple chocolate ค่ะแล้วก็พวกเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นเมนู signature ของเขา Corner Bear Coffee นั่นเองจะมีความหอมของกาแฟนะคะ
โอ้ย
เป็นกาแฟนมผสานกับความหอมของน้ำผึ้งเ
โอ้ย
อันนี้ก็น่ากินนะ
สิร์ฟพร้อมกับไอศครีม soft serve ชาเขียวมัทฉะกับน้ำมะพร้าวเผาอันนี้เขาบอกว่าต้องลองนะอันนี้เป็นชาไทย
นี่อะไร กับช็อกโกแลต
ชาไทย slushy
อ๋อชาไทย
เออบานอฟฟี่ของเขาก็จะเป็นโกโก้ top ด้วยวิปครีมแล้วก็คุกกี้บดนะคะรสชาติเหมือนได้กินบานอฟฟี่แต่เป็นเครื่องดื่มเปิดบริการทุกวันนะคะยกเว้นวันจันทร์นะคะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นนั่นเองอยู่หน้าหมู่บ้านแอริค่ะแถวสะพานเจษฎาบดินทร์นะคะอยู่พระรามห้านนทบุร
อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะทำไม
อ้าวเหมือี น
วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะหรือว่าดีพร้อมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารจาก superfood ภายใต้โครงการการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะโดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สิบกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและ วันนี้ค่ะ เราอยู่กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ ท่านณัฐธิยาเนตยสุภานะคะ ท่านอธิบดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กิจกรรมดีๆ แบบนี้ขอทราบที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ค่ะ คือดีพร้อมเองอะนะคะ ก็รับนโยบายในการพัฒนาโครงการ บี ซี จี หรือว่าตัว Bio Circular แล้วก็ Green ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เรายกระดับเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม โดยมีศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สิบ ค่ะ เป็นผู้ขับเคลื่อนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ระนอง และนครศรีธรรมราชค่ะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีทั้งกลุ่มของ Bio และกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็น Circular และ Green ด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีรายแรกนะคะ ก็คือทางพี่นินาทำเรื่องของเห็ดแครงค่ะ
ค่ะไหนๆไหนต้องรีบคุยกับพี่นินาเพราะว่า
อร่อย
เลย
คุณบูมไม่หยุดเลยจริงๆนะคะ พี่นินาเป็นตัวแทนจากห้างหุ้นส่วนจำกัดชัยโยจันทราจากสุราษฎร์ธานีที่เราเห็นบูมทานนั้นคือ
อันนี้คือเป็นทำเอาเห็ดแครงมาทำเป็นลาบเห็ดแครง
ซึ่งปกติเราเคยทำแกงทานแกงคั่วอร่อยมาก
คั่วกลิ้งนะคะธรรมดาเนี่ยเราทำเห็ดแครงอบแห้งใช่ไหมคะเพราะเห็ดแครงอบแห้งเนี่ยเวลาเราคัดเลือกเนี่ยค่ะมันจะมีเศษเล็กๆอะค่ะซึ่งยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะเราก็เลยมาทำเป็นอ่า energy bar ทานเล่นได้เลย
ทำจากเห็ดแครงเหรอคะพี่
อ่าเห็ดแครงแล้วก็ผสมกับเบอร์รี่ผลไม้
เบอร์รี่ด้วยถือว่า
คือรสชาติอร่อยมากอร่อยมาก
แล้วก็
เชื่อแล้ว
มา
ตอนแรกมันพูนกว่านี้ทุกคน จนพี่นินาสะกิดว่าน้องบูมหยุดกี่โมง
มัน
มันหยุดช่วง
มันหายไปมาก
นี่นี่เป็นดอกเห็ดเต็มๆค่ะ
อันนี้ดอกเห็ด
หลังจากที่คัดเลือกแล้วเนี่ยทางพี่เองก็จะมาทำเป็นผง
แบบนี้
นะคะใช่เพื่อที่จะมาทำ
Energy Bar
ใช่ค่ะ
ต่อมานี่เลยดีกว่าเมื่อกี้
ช็อกโกแลต
พี่หนุ่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่พี่หนุ่ยนะคะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้เป็นโกโก้จากระนองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อร่อยมากคือยังไงคะผลิตภัณฑ์ของเราคะ
ก็ตัวนี้ก็มาพัฒนาจากเป็น cacao spread นะครับตามท้องตลาดเนี่ยจะใช้ไขมันพืชใช่ไหมครับแต่ของเราเนี่ยใช้ไขมันดีจากโกโก้เลยนี่เป็นไขมัน เอช ดี แอล ล้วนๆเลยครับและก็ที่สำคัญครับไฮไลท์ก็คือเราได้ร่วมกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคสิบนะครับภาคที่สิบเนี่ยเราก็พัฒนาจากการน้ำจากน้ำโกโก้สดที่ปุยขาวๆของเขาครับในเนื้อเมล็ดเนี่ยมาทำเป็นน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำตาลจากผลโกโก้ด้วยครับ
ดีจังเลย
ใช่
ก็คือเขาไม่ทิ้งเลยเป็น circular economy
แล้วเป็นน้ำตาลที่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำตาล
ดีกับสุขภาพ
นี่ spread spread
spread โกโก้
spread โกโก้อันนี้คือเอ่อไว้ทาแครกเกอร์ทาขนมปัง
ไหนน้อง
เวลาทานแล้ว
รสชาติจะได้เอากลับไป
ตัวไขมันจะไม่เคลือบอยู่ในปากเราอะ
ใช่ค่ะ
น้ำโกโก้มันมายังไงคะได้ยังไงถึงเป็นสีแบบนี้คะ
จากเนื้อปุยขาวของผลโกโก้นะครับที่เราเปิดออกมาใช่ไหมครับเราก็จะไปใส่ภาชนะแล้วก็รอเขาหยดลงมาสี่ชั่วโมงเอาแค่สี่ชั่วโมงแรกเท่านั้น
รู้สึกไม่ค่อยมีพลังงานเลย
ครับ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
บูมหนูกิน Energy Bar ไปแล้วหนูกินอันนี้
อร่อยอ่ะ
ขอลองชิมหน่อย
รสชาติเป็นยังไงคะ
มันจะมีความเปรี้ยวนิดนิดน้อยมากแล้วไม่หวานเยอะ
อยากได้ความรู้ว่าไอ
สับปะรดเลย
ไอตัวปุยโกโก้สีขาวปกติเราทิ้งเหรอคะ
ใช่ครับปกติเวลาเราไปทำ ferment ไปทำการหมักเนี่ยนะครับก็ปล่อยทิ้ง
อ๋อทิ้งเป็นขยะเพราะฉะนั้นอันนี้เอากลับมา
ใช่ครับ
มาต่อ
ก็จะกลายเป็น
ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรปัญญาคุณยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยุ้ย
มาจากนครศรีธรรมราชของเราเกี่ยวกับอะไรคะพี่ยุ้ย
ของยุ้ยจะเป็น healthy snack ค่ะคือธุรกิจเดิมของที่บ้านนะคะทำเกี่ยวกับลูกชิ้นปลาค่ะเราก็จะเอาแค่เนื้อไปทำส่วนหัวอาหารางก้างนี่คือเราทิ้งหมดเลย
ค่ะ
เป็นขยะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเวทของอุตสาหกรรม ซึ่งเดือนหนึ่งอะค่ะ ประมาณ ห้า ตัน
เยอะเยอะ
เยอะมากใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะหนูเอาก้างอะค่ะไปสกัดค่ะ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของก้างที่เหลือค่ะจะเป็นแคลเซียมค่ะมันก็จะมีโพแทสเซียมแมงกานีสแล้วก็ฟอสฟอรัสทีนี้ค่ะหนูว่าแคลเซียมพวกนี้ค่ะ มันจะดีที่สุดก็คือจะต้องมีวิตามินดีเข้าไปด้วย เพื่อให้การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
วิตามินดี
ทีนี้ใช่ค่ะ แล้ววิธีการสกัดของหนูเป็นเทคนิคพิเศษ ซึ่งสามารถดึงวิตามินดีจากตัวก้างปลาตรงนี้ค่ะออกมาได้ด้วยอ่าหนูก็เลยเอาไปออกต่างประเทศค่ะ แล้วก็ได้รางวัลกลับมา ตัวนี้จะเป็นเนื้อปลาทูค่ะ ผสมกับตัวแคลเซียมสกัดอ่าแล้วก็
บอกเลยว่าแต่ละตัวตรงเนี้ยมันมันมีอะไรบ้าง
แตกต่างยังไง
แตกต่างยังไง
คือตรงนี้ค่ะเป็นสูตรเดียวกันหมดเลย แต่เราพัฒนาสูตรที่ปรับสูตรให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่ก็คือจะไม่มีแป้งเลยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการอบกรอบด้วย มันไม่ได้แข็งค่ะแต่มันแคลกกรอบ
ค่ะ
ก็อ๋อเหมือนเหมือนข้าวเกรียบกรือโป๊ะ
ใช่
คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ประเทศแรกที่หนูไปก็จะเป็นมาเลเซียค่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลเหรียญทองเลยค่ะ อันนี้นะคะ สองพันยี่สิบสองค่ะ แล้วก็ได้ Special Prize จากประเทศเกาหลีกลับมาด้วย แล้วก็ปีที่แล้วค่ะ สองสองสาม ค่ะ หนูไปไต้หวันมาแล้วตัวนี้ก็ไปคว้ามา สาม รางวัลค่ะ ก็จะเป็นเหรียญทองแดงจากประเทศเขาเลย แล้วก็จะมี สองที่ค่ะ อินโดนีเซียกับมาเลเซียให้มาด้วย
ตัวนี้คือตัวโกโก้แท็บเล็ตค่ะ โกโก้ที่มีความเข้มข้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทียบเท่ากับผลิตภัณฑ์อื่นๆแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่มีในไทยที่สามารถทำให้ตัวโกโก้เนี่ยมีสัดส่วนความเข้มข้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พี่ปอนี้ทานง่ายกว่า
ตรงนี้
อร่อย
แต่อันนี้ง่ายกว่า
รสชาติดี
มีความสุขไหมคะ
ดี
ไม่ลูกพี่บูมอันนั้นไม่ได้ความสุขอันนั้นหนูบ้าค่ะ
ช็อกโกแลตนี่ไม่ได้
ท่านตกใจเมื่อกี้ท่านทำอย่างนี้บูมอาจจะไม่เห็นเพราะว่ากล้องอะตัดบูมแต่เมื่อกี้ท่านทำอย่างนี้
ถัดมานะคะก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น บี ซี จี อีกตัวหนึ่งปกติปีกปลาหมึกเนี่ยมันจะแข็งมากเราไม่สามารถไปทำอะไรต่อได้เลยอันนี้เราไปพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของบีโบนะคะสยามชัยโภคภัณฑ์โดยที่ไปทำตัวโครงสร้างของโปรตีนให้นุ่มขึ้นกรุบขึ้นเป็นปีกปลาหมึกที่กรุบมีซอสของทางเกาหลี
ซอสเกาหลี
ก็เป็นที่นิยมในในช่วงปัจจุบันนี้ค่ะ
กรุบไหม
กรุบแล้วอร่อยเลย
ปกติมันจะแข็งใช่ไหม
อร่อยเลยอร่อยเลยคุณแม่
กับแก้มไหมคะ
คิดว่าแห้งๆแข็งๆนะเปล่าเลยอ่ะแล้วมีความเผ็ดอร่อยพอดีเลยอ่ะ
ใช่
เป้าหมายของกิจกรรมนี้เราจะทำต่อเนื่องไปหรือเป้าหมายที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมต้องการจะเห็นคืออะไรคะ
ค่ะคือทางกรมเองค่ะอยากจะสร้างความเท่าเทียมให้กับ เอส เอ็ม อี ไทยให้กับทางวิสาหกิจชุมชนนะคะเราจึงมีการบริการด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมโดยเฉพาะเรามีโรงงานต้นแบบค่ะอยู่ที่ศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมในทั่วทุกภูมิภาคของไทย สิบสอง ที่ค่ะก็รับบริการให้กับ เอส เอ็ม อี ให้กับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยได้มาทดลองการผลิตก่อนที่เขาจะไปผลิตจริงได้ซึ่งแต่ละรายที่มาในวันนี้เริ่มจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้แล้วค่ะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ท่านอธิบดีนะคะพูดถึงพันธกิจบริการต่างๆของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ค่ะก็กรมจะเริ่มต้นจากการที่ ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรเลย เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาเราก็สร้างสตาร์ทอัพให้เขาเนี่ยสามารถทำธุรกิจได้
ค่ะ ค่ะ
คิดธุรกิจเป็นวางแผนธุรกิจได้ มีเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์พัฒนากระบวนการผลิต
ค่ะ
แบรนด์ บรรจุภัณฑ์ การตลาดรวมถึงมีเงินทุนหมุนเวียนที่
ค่ะ
กรมเองเนี่ยได้ปล่อยสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยที่ต่ำค่ะเพื่อให้เขาเนี่ยวางความก้าวหน้าของเขาเองในเชิงธุรกิจ
ค่ะ
สามารถแข่งขันกับผู้ประกอบการรายใหญ่ได้ในอนาคตค่ะ
ช่วยตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลาย
ครบ
ปลายน้ำ
น้ำจน
ครบ
เลยค่ะ
กระทั่งสามารถจำหน่ายในเชิงธุรกิจได้เลย
แม้กระทั่งให้ทุนเนี่ย
ในเชิง
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมขอบพระคุณมากค่ะท่าน
ท่านมากค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อุ้ยขอช็อปเลยได้ไหมคะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ใช่ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะยังมีสิ่งดีๆรอทุกๆคนอยู่เช่นเดียวกัน
ยังไงนะ ขอช็อปเลยได้ไหม
ได้คุณชอบได้เลยคุณอยากอะไรคุณอยากโกโก้เม็ดใช่ไหม
นี่ดิฉันอยากได้น้ำพริกปลาทูต้มหวาน
อ๋อดิฉันเห็ดเห็ดต้องเจอแน่นอนเห็ด
อยากลองโกโก้